ของทุกอย่างมันมีมูลค่านะครับ การลงทุนมีมูลค่าไปก็จำเป็นต้อง เอ่อ ล้อมไว้ก่อนนะครับจำเป็นต้องทำไว้ก่อน นะครับ เพราะว่า <laughs> เราไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ ดูแล้วเราป้องกันได้เยอะขึ้นนะครับ นี่ครับส่วนด้านบนก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ด้านล่างก็อาจจะเป็นที่ปิดกั้นแบบนี้นะครับ ดูแล้วเราก็ <laughs> สบายใจมากยิ่งขึ้นนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆกันอีกครั้งนะครับ มา ชมกันอีกครั้งนะครับ ที่สวนเกษตรผสมผสานนะครับครับวันนี้แดดออกแรงมากครับ เวลาเจ็ดนาฬิกา สามสิบนาทีนะครับ วันนี้ก็ จะมาว่าจ้างนะครับ ให้ช่างมาติด มาติดเอ่อเรียกว่าอะไรติดเหล็กติดขอบเหล็กนะครับ เพื่อป้องกันนะครับเพื่อป้องกัน การลักขโมยนะครับ เพื่อป้องกัน ปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าระยะทางจากบ้านผมนะครับ มาที่ สวนนี้นะครับระยะทางห่างอยู่ที่สองกิโลเมตรนะครับ กับคนละหมู่บ้านกับกับบ้านผมนะครับ ก็เลย จำเป็นต้องนะครับมี สิ่งที่ช่วยป้องกันนะครับ เป็น ทำเป็นตะแกรงนะครับ เป็นตะแกรงเป็นตะแกรงเหล็กนะครับก็ปิดด้านล่างของ ของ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 ปั๊มนะครับ ปั๊มโซลาร์เซลล์ปั๊มปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งจะมีแผงอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมี ปั๊ม จะมีปั๊ม หอยโข่งโซลาร์เซลล์นะครับขนาดหนึ่งแรงนะครับครับ ก็จะทำการปิดนะครับ ปิดโดยรอบนะครับ แล้วก็ทำเป็น ประตูตรงจุดนู้นนะครับทำเป็นประตูเพื่อเปิดปิดนะครับ ในการมาใช้งาน โซลาร์เซลล์ปั๊มปั๊มหอยโข่งเรานะครับครับ แต่ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ผมก็ <laughs> มีความกลัวเหมือนกันครับ เพราะว่าระยะทางที่จากบ้านเรามาที่สวนนี้มันไกลนะครับ ประมาณสองกิโลเมตร นะครับ ไกลมากนะครับ ก็เลยก็เลย มีความ เห็นว่านะครับ จะต้องทำ ที่ ปิดนะครับ หรือว่าทำ ตะแกรงนะครับ หรือว่าเหล็กนะครับเนี่ยมาเชื่อมต่ออย่างนี้แล้วก็ติดด้วย สังกะสีสันไทยนะครับ ติดโดยรอบนี้นะครับ แล้วก็ทำกุญแจล็อก ล็อกไว้ด้านฝั่งนี้นะครับ เพื่อเป็นทางเข้านะครับเพื่อเป็นทางเข้า ครับก็อาจจะ ปิด ไว้เป็นเป็นเป็นคือป้องกันนะครับ ป้องกันว่าเผื่อจะมีการ การลักขโมยเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เราป้องกันไว้ก่อนเนาะเราไม่รู้ว่าอนาคตเรา จะเป็นยังไงนะครับเบื้องต้นก็คือป้องกันไว้ก่อนนะครับ ป้องกันไว้ก่อนดีกว่า เราไม่ทำอะไรเลยนะครับนี่ครับจุดนี้ก็ว่าจ้างให้คุณพ่อคุณพ่อตานะครับ แล้วก็ตาอีกคนหนึ่งที่แกเคยทำ ที่แกเคยทำรั้วนะครับแกเคยทำรั้ว อยู่นู้นนะครับว่าจ้างให้แกมาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ก็งานเป็นค่อนข้างยากเหมือนกันครับต้องต้องใช้เป็นสว่านแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าพื้นที่อย่างนี้ไม่มีไฟฟ้านะครับ ต้องใช้ สว่านสว่านแบตเตอรี่มาทำการ อัดยิงอัดสกรูนะครับอัดตัวน็อต ครับ นะครับก็ ก็ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเพื่อความสบายใจของของตัวผมเองนะครับความใจของตัวผมเอง เพราะว่าเรา ติดตั้งไว้ที่กลางทุ่งนานะครับไม่รู้ว่าใครผ่านมาผ่านไปนะครับส่องกบส่องเขียดหรือจับปลา ครับอาจจะเห็น อุปกรณ์เหล่านี้นะครับแล้วก็เลยมาป้องกันเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนนะครับนี่ครับซึ่งเป็นก็ของทุกอย่างครับของทุกอย่างมันมีมูลค่านะครับการลงทุนมีมูลค่าไปก็จำเป็นต้อง เอ่อ ล้อมไว้ก่อนนะครับจำเป็นต้องทำไว้ก่อน นะครับเพราะว่า <laughs> เราไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก็ใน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 ตรงส่วนนี้ก็ทำเป็นประตู ทางเข้าไปนะครับทางเข้าไปแล้วก็ มีตรง มีเขาเรียกว่าอะไรบาน บานบานเกล็ดนะครับเหล็กเขาเรียกเหล็กอะไรนะครับเนี่ยเหล็กเหล็กตัวนี้ นะครับทำทำเอามาไว้ใช้ก่อนนะครับ ครับทำเป็นเอามาจากหน้าต่างนะครับมาจากต่างก็ทำเอาไว้ก่อน นะครับเพื่อป้องกัน ครับเพื่อป้องกันไว้นะครับโดยจะใช้ สังกะสีนะครับสังกะสีล้อมรอบตัวนี้ นะครับรอบตัวนี้ไว้ก่อนนะครับเพื่อว่าทำแล้วเราสบายใจขึ้นเราก็ก็ทำนะครับ <laughs> เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากที่บ้านนะครับห่างไกลจากที่บ้านเราก็ต้องทำไว้ก่อนนะครับ แต่จะป้องกันได้มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ดู กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ให้พ่อตาแกมาทำมาไว้ก่อนนะครับครับเดี๋ยวเราไปดู น้ำนะประมาณน้ำที่ไหลวันนี้นะครับเจ็ดโมงครึ่งนะครับแดดออกดีมากเลยครับวันนี้หลังจากที่เจอพายุมาสักสองสามวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำว่า เขาไหลเป็นแบบไหนนะครับไปดูพร้อมกันเลยครับ ครับเวลาโดยประมาณวันนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งนะครับ น้ำก็ไหล เอ่อเดี๋ยวเท่าที่ดูนะครับก็ไหลเต็มท่อนะครับเต็มท่อแต่ยังอาจจะยังไม่ได้พุ่ง มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแดดเขายังอยู่ประมาณนี้นะครับเจ็ดโมงเช้านะครับแต่ถือว่า โอเคครับไหลไหลไหลแรงเต็มท่ออยู่นะครับประมาณนี้นะครับ ไหลแรงเต็มท่อนะครับแต่ก็ ต้อง ดูแดดอีกครั้งหนึ่งครับแดดถ้าแดดแรงกว่านี้ก็อาจจะไหลแรงกว่านี้นะครับผมนี่เบื้องต้นก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคแล้วครับเจ็ดโมงครึ่งก็ไหลแล้วนะครับแดดมาเราก็ไหลแล้ว นี่ครับประมาณนี้นะครับ อืม ไปดูในส่วนข้างบนครับส่วนข้างบน ครับวันนี้ก็มาทำตั้งแต่เช้านะครับเพราะว่าเห็นว่าแดดแรงนะครับ ถ้าทำสายๆกว่านี้อาจจะร้อนนะครับ นี่ครับในในในส่วนของพื้นที่ที่ผมจะใช้ปลูกนะครับเนี่ยครับก็ หลังจากที่ฝนตกมาก็มีความชุ่มชื้นอยู่บ้างนะครับมีความชุ่มชื้นอยู่บ้าง มีน้ำขังอยู่บ้างเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มัน มันเป็นพื้นที่ที่ต่ำกว่านะครับต่ำกว่าฝั่งนู้นนะครับที่ผมเคยเล่าไปว่า ในบริเวณนี้นะครับจะไถนะครับไถ ไถขึ้นมาด้านบนนะครับ ไถขึ้นมาด้านบนเพื่อ ทำเป็นพื้นที่ <coughs> ที่ติดขอบสระนะครับประมาณอยู่สิบเมตรนะครับ ครับบริเวณตรงนี้ก็เลย ต่ำลงนะครับต่ำหน่อยนะครับลำจากต้นไม้ครับที่ต้นไม้สองต้นนะครับมาจากฝั่งนี้นะครับ ครับก็ พื้นที่ที่ใช้ในการดันดินนะครับดันดินขึ้นมาครับนี่ครับดันดินขึ้นมาก็อาจจะมีน้ำขังครับน้ำขังอยู่บ้าง นะครับน้ำขังอยู่บ้างก็เราก็ค่อยแก้ปัญหากันไปครับไม่เป็นไรก็ในในส่วนที่พื้นที่ที่ สูงๆนะครับเราก็ปลูกไว้ก่อนครับอย่างเช่นกล้วยนะครับที่เอามาลงครับมีกล้วยน้ำว้านะครับกล้วยหอมทองนะครับกล้วยไข่แล้วก็กล้วยหอมเขียวนะครับเบื้องต้นแล้วก็ลงคานะครับสองแถวเล็กๆน้อยๆครับ ครับแล้วก็ลงพวกผักพืชผักสวนครัวนะครับแตงกวาครับถั่วฝักยาวบ้างนะครับในส่วนตรงตรงนี้ นะครับก็เอามาอัปเดตให้ดูกันแบบนี้นะครับเป็นทุกๆวันนะครับอาจจะได้มาทุกๆวันนะครับเพราะว่าพื้นที่เราได้ เจาะบาดาลแล้วนะครับแล้วก็โซลาร์เซลล์แล้วนะครับโซลาร์เซลล์แล้วนะครับในพื้นในใน ในในคลิปที่ผ่านมานะครับที่ผมได้มามาถ่ายนะครับมาถ่ายลงว่าค่าใช้จ่ายที่ผมใช้ไปจำนวนเท่าไหร่ก็ก็เพื่อนๆก็ได้ทราบแล้วนะครับว่าเจาะบาดาลเท่าไหร่นะครับติดตั้งโซลาร์เซลล์เท่าไหร่แล้วก็ปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์ ติดตั้งไปที่เท่าไหร่นะครับก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับวันนี้ก็มา ให้คุณพ่อนะครับติดตะแกรงเหล็กนะครับตะแกรงเหล็กเป็นเหล็ก เหล็กก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าพื้นที่นาเราอยู่ไกลนะครับอยู่ไกลจากหมู่บ้าน ครับถึงสองกิโลเมตรนะครับผมจะมาทุกวันนะครับทุกวันเลยครับช่วงนี้อาจจะมาช่วงเช้าๆนะครับถ้าถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็จะมา เช้าถึงเย็นนะครับมาดูความเปลี่ยนแปลงมาทำไปเรื่อยๆนะครับใน ที่เรามีแรงอยู่ก็ต้องทำไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม นี่ปลูกผมอยาก ปรับพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นสีเขียวนะครับเพราะว่าเราทำนามาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วครับอย่างที่ทราบกันว่าปุ๋ยนะปุ๋ยปุ๋ยเคมี นะครับก็ขึ้นขึ้นทุกๆวันนะครับขึ้นไปหลายเท่านะครับจากที่ราคา เราพอซื้อได้นะครับ ครับพอซื้อได้แต่ณณณณวันนี้นะครับก็ปรับสูงขึ้นนะครับแต่ราคาข้าวเรายังก็ ยังเหมือนเดิมนะครับครับผมผมก็เลย ปรับแนวคิดนะครับว่าทำเป็นเกษตรผสมผสานไปนะครับ แล้วก็ทำนาเพียงเอาไว้ รับประทานหรือว่าที่เหลือก็ขายเพียงเล็กน้อยนะครับก็เหลือพื้นที่อยู่นะครับเพราะ พื้นที่ของผมนามันมีสิบสองไร่นะครับสิบสองไร่ก็เลยแบ่งพื้นที่ตรงนี้ ขุดสระสักหนึ่งไร่นะครับขุดสระหนึ่งไร่นะครับนี่ครับสระที่ผมขุดหนึ่งไร่ นะครับซึ่งมีขนาดกว้างแล้วก็เติมน้ำลงไปทุกๆวันครับแล้วก็ปรับพื้นที่ ตรงบริเวณนี้นะครับรวมๆที่ผมล้อมไว้น่าจะอยู่ที่ประมาณสักสองไร่นะครับโดยประมาณ นะครับอนาคตอาจจะได้มีการขยับขยายไปอีกนะครับเพื่อทำเป็นเกษตรผสมผสาน ต่อไปเรื่อยๆนะครับอาจจะมีการเลี้ยงวัวนะครับทำเป็นฟาร์ม วัวเล็กๆแล้วก็ปลูกหญ้านะครับอยู่อยู่อยู่แบบที่เราอยู่ได้ครับแบบพอเพียงนะครับซึ่งไม่ต้องลงทุนอะไร มากมายครับลงทุนเพียงแค่แรกๆนะครับลงทุนเพียงแค่แรกๆครับลงทุนก็เจาะบาดาลนะครับแล้วก็ โซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับผมนี่ครับ ครับตอนนี้ก็มาดูอีกทีครับมาดู งานที่คุณพ่อได้ทำไว้นะครับ ครับทำเป็นประตูเปิดปิดแบบนี้ครับ ประตูเปิดปิดแบบนี้ครับเชื่อมลงมานะครับ ครับประตูแบบนี้ครับเลื่อนปิดปิดลงมาได้นะครับ เบื้องต้นก็ทำประมาณนี้ก่อนนะครับผม นี่ <coughs> ครับเดี๋ยวถ้าเสร็จเมื่อไหร่นะครับเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เบื้องต้นก็อยู่ไปที่ ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องทยอยทอยทำไปก่อนนะครับอะไรที่ทำได้ก่อนก็ทำนะครับเรามีทุนแล้วก็ทำไปก่อน นะครับ นี่ ครับอาจจะอาจจะทำยาก สักหน่อยครับเพราะว่าไม่มี ไฟฟ้านะครับ อาจจะใช้แค่สว่านแบตนะครับแล้วก็ มาวัด ขนาดแล้วก็ไปเชื่อมตู้เชื่อมที่บ้านนะครับ ครับอาจจะอาจจะยากหน่อยนะครับอาจจะยากหน่อย นี่ครับ อาจจะยากหน่อยนะครับ ครับเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นปั๊ม ไม่ใช่ปั๊มนะครับแผงนี้ใช้ของโพลีนะครับโพลีขนาดสามร้อยสี่สิบวัตต์สามแผงนะครับที่ผมเคยบอกทุกท่านนะครับเป็นประจำสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็อาจจะผมอาจจะย้ำ ย้ำบอกบ่อยๆนะครับ ปั๊มนี้เป็นปั๊มเอ่อปั๊ม แผงโซลาร์เซลล์นี่เป็นเป็นเป็นขนาด สามร้อยสี่สิบวัตต์จำนวนสามแผงนะครับบวกรวมกันก็สิบ เอ่อหนึ่งพันยี่สิบวัตต์นะครับของโพลีนะครับ ครับของโพลีก็ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ครับแดดแรงแดดแต่เช้าเช้าเจ็ดโมงครึ่งประมาณนี้เขาก็ออก ออกให้เราแล้วนะครับน้ำครับก็คือว่าโอเค นะครับยังไม่บ่อยนะครับว่าว่าผมติดใน ติดไปอย่างไรบ้างนะครับส่วนราคาที่ผมบอกไปก็อยู่ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับผม อาจจะยากสักหน่อยครับเพราะว่าต้องใช้ เป็นแบบสว่าน แบตเตอรี่นะครับอาจจะยากสักหน่อย เพราะว่าเราไม่มีไฟฟ้านะครับห่างไกลจากหมู่บ้าน นะครับ อาจจะใช้แบบนี้ก่อนนะครับ โดยทำแบบง่ายๆครับเอาสังกะสีที่เหลือจาก ที่บ้านครับเอาสังกะสีที่เหลือจากที่บ้านมาทำ แบบนี้ครับ มาตัดมา ใช้สว่านนะครับอัดด้วยสกรูนะครับรอบๆนี้นะครับ ครับที่เหลือก็ก็เป็นประตูนะครับประตูประตูที่ใช้ ที่ใช้เหล็กดัดนะครับเหล็กดัดที่เหลือจากหน้าต่างนะครับเอามาทำเป็นประตู นะครับใช้เหล็กดัดนะครับเป็นประตูเปิดปิดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับอัปเดตกัน ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับสวนเกษตรผสมผสานนะครับมีอะไรผมก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆดู ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า จะได้รับ จะได้เห็นกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะสวนเกษตรนี้ผมเพิ่งทำนะครับเพิ่งปรับมาเป็นเกษตรผสมผสานนะครับหลังจากที่เราทำนามาหลายปี แล้วนะครับ ก็อาจ อาจจะต้องปรับกันดูครับ ปรับปลูกหลายๆอย่างนะครับปลูกหลายๆอย่างถ้ากินปลูกไว้กินครับที่เหลือจะกินเราก็เอาไว้ขายอย่างต่อไปนะครับผม สำหรับเช้านี้ก็ พาเพื่อนๆนะครับมา ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับที่สวนเกษตรผสมผสานนะครับวันนี้ก็มีการติด ติดทำเป็นกรงนะครับเป็นกรง เหล็กป้องกันไว้นะครับเป็นปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์นะครับเนื่องจากบ้านเราอยู่ไกล นะครับก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับป้องกันไว้ก่อนอะไรที่ทำได้เราก็ทำนะครับผมมาดูกันอีกครั้งนะครับสำหรับการทำที่ปิดกั้นนะครับถ้าปิดกั้นระหว่าง ด้านล่างนะครับด้านล่างของของแผงโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งซึ่งด้านล่างมันจะมี ปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่ง <coughs> ที่ผมพูดไป เมื่อสักครู่นะครับ ครับเพราะว่า เราอยู่ห่างจากหมู่บ้านนะครับเออห่างจาก บ้านผมอยู่ห่างจากที่นานะครับจำนวนสองกิโลครับจำเป็นต้องทำที่กั้นหรือว่าปิดไว้นะครับเพราะว่าปั๊มค่อนข้างที่จะราคาแพงนะครับ ผมก็เลยให้ทางคุณพ่อครับมาทำที่ปิดกั้นเอาไว้นะครับโดยทำจาก วัสดุง่ายๆครับหาจากที่บ้านนะครับจะเป็น สังกะสีหรือว่าสันไทยเก่าๆนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น จะเป็น เหล็กดัดนะครับเหล็กดัดของหน้าต่างนะครับซึ่งเหลือใช้จากการทำประตูนะครับ แล้วก็นี่ครับดูขอบข้างนะครับ ขอบข้างนะครับแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็คือทำปิดหมดเลยนะครับทำปิดหมดเลยนะครับเหลือแค่ท่อ พี วี ซี แล้วไปนะครับ ครับทำด้านล่างของแผงโซลาร์เซลล์นะครับตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่ซื้อ กุญแจนะครับหรือว่าโซ่มาล็อกไว้ครับเพื่อเราป้องกัน ป้องกันขโมยนะครับป้องกันขโมยนะครับ ซึ่งเราอยู่ไกลนะครับจำจะเป็นต้องทำแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในครับด้านใน อันนี้คือยังไม่มี ยังไม่มีกุญแจมาล็อกครับเพิ่งทำเสร็จไปนะครับ เสร็จไปเดี๋ยวเราจะเปิดดูด้านใน นะครับ ด้านในก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ครับมาดู ปั๊มของเราอยู่ทางซ้ายมือนะครับ นี่ครับปั๊มเราซ้ายมือครับเป็นปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์ขนาดหนึ่งแรงนะครับผม ก็ติดไว้เป็นแบบนี้นะครับเอาสังกะสีเก่าๆมาทำนะครับ ครับเราก็ลงทุนเพียงเล็กน้อยนะครับ ลงทุนเพียงแค่ซื้อเหล็กนะครับหนึ่งนิ้ว ครับเหล็กหนึ่งนิ้วมา สามเส้นนะครับ สามเส้นก็เหล็กทุกวันนี้ก็แพงมากนะครับสามเส้นก็ สองร้อยหกสิบห้าบาทนะครับ เหล็ก กาวไนท์ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ นี่ครับก็ตู้ตู้ control นะครับก็อยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับ ที่เหลือก็ด้านบนก็จะเป็น แผงโซลาร์เซลล์นะครับ คือจะดูมิดชิดขึ้นนะครับ ดูมิดชิดขึ้น นะครับเราก็สบายใจขึ้นนะครับ ที่มีที่กั้นแบบนี้นะครับ ปิดปิดกั้นแบบนี้ นะครับ ก็เอาวัสดุเก่าๆนะครับ <laughs> ยังยังติดดินโคลนอยู่เลยครับเอาวัสดุเก่ามาทำ ไว้ก่อนนะครับ ที่เหลือเราก็ค่อยเอา โซ่นะครับ หรือว่าแม่กุญแจมาคล้องไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะปิดไว้นี่ครับ เป็น เป็น เหล็กดัดนะครับของ ของหน้าต่างนะครับเหล็กดัดต่างๆก็เอามาทำดัดแปลงเอานะครับ นี่ครับก็ดู ดูแล้วเราป้องกันได้เยอะขึ้นนะครับ นี่ครับส่วนด้านบนก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ด้านล่างก็อาจจะเป็นที่ปิดกั้นแบบนี้นะครับ ดูแล้วเราก็ <laughs> สบายใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมนี่ แบบนี้ก็สบายใจแล้วครับ ได้ประมาณนี้นะครับ เท่าที่เห็นนะครับ ก็รู้สึกเราสบายใจขึ้นนะครับ เมื่อก่อน ยังระแวงอยู่นะครับ ว่าจะมีพวกลักขโมยนะครับ ขโมยขโจรมา ทุกทุกอย่างนะครับ เรานอนระแวง ครับเนื่องว่าเนื่องจากว่าที่ของเรามันไกลจากจากหมู่บ้านนะครับสองกิโลเมตร นะครับก็ดูครับดูเก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะครับดัดแปลงเอา นะครับ ครับ แต่วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาชมแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าถ้าผมมี อะไรอัปเดตอีกทีหนึ่งก็ ค่อยลงคลิปไปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ